ครับ มาอีกแล้วพี่น้องครับ สวัสดีอีกแล้วนะครับ ยามมื้อแลงเฮ็ดกับข้าวแลงกินนะครับ มื้อนี้เฮาได้เมนูแกงผัก มีผักกาดจ้อเด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดจ้อนะครับ จ้ำแจ่วครับ นี่แจ่วเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เบิ่งตอนพี่น้อง เบิ่งตอน เบิ่งตอนครับ เบิ่งตอน นี่นะครับ หอมหอม กำลังแกงจากผักกาดจ้อนะครับ บ่มีหยังดอกพี่น้องครับ ผักกาด แล้วก็ใส่บักขามนะครับ ส้มมันสิออกส้มๆ บ่ได้ปรุงหยังหลายครับ ใส่บักขาม แล้วก็เกลือนิดนึง แค่นั้นล่ะ แล้วก็เฮาสิมีเอาปลานี่แหละครับ ปลาเฮานะครับ เฮาก็สิทอดปลากินอีกคือเก่าแหละพี่น้อง ทอดปลาคือเก่าล่ะครับ มาเบิ่งปลา มาเบิ่งปลา เฮ็ดแล้วครับ ไว้ถ้ากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามแลง ปลาคอนโดเฮา นี่ครับ ที่เฮาไปตกมามื้อนั้นเนาะ หันมาให้พี่น้องเบิ่งดู เออ พุ้น เต็มอยู่พุ้น นะครับ ไปแห้งไปหยังนี่ แห้งแล้วครับ ได้มาเฮาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซี้ล่ะครับ มาพี่น้อง นะ กินมื้อนี้ มื้อรุ่นก็ได้ไปหาใหม่ครับ มากิน หาอยู่หากินซี้ละพี่น้อง ได้มาก็ทอดนี่ครับ เดี๋ยวเฮาสิทอดนะครับ แล้วก็สิกินนี่ละอาหารเฮา ปลาทอด ผักกาดจ้อ ตำแจ่ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ กำลังเดือดครับ แจ่วเฮา นี่ สวยงาม สวยงามครับ เข้มบ่ รอให้มันสุกจักหน่อยก่อนนะครับ มันสิเหนียวพี่น้อง โอ้ บุบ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 ครับ เห็นบ่พี่น้อง รอให้มันเดือดนะครับ สุกอีกจักหน่อยเนาะครับ ฝาปิดดิล่ะ ไม่มีเหรอ ปิดไว้ มันจั่งเหนียว โอ้ หม้อคนละเบอร์เนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เอาออก ปึ๊บ เอาไป ตั้งกระทะครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนพี่น้อง เดือดแล้วครับ นี่นะพี่น้องเด้อ จวดครับ ทอดปลา ปลาที่เฮาหามาได้เลยนะครับ เอาเลย คนออก เอาเลย กินง่ายๆ จั่งซี้แหละครับพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วครับ สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้ครับ มันสิไหม้ ย้านไหม้ มันเหลืองๆ แซ่บ ครับผม เหลืองไป ย้านไหม้คือมื้อนั้น ย่างเผลอแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย กลับมาไหม้ เนาะ ปิดแก๊ส นี่แหละครับ ง่ายๆ ครับ เมนูกินข้าวแลงครับ ปลาทอด ตำแจ่ว แกงผักกาดจ้อนะครับ นี่ สวยงามบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ อาหารแบบบ้านๆ กินง่ายๆ ครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง แล้วล่ะ อาหารเฮา นี่แหละครับ กินง่ายๆ ตำแจ่ว ปลาอยู่ข้างหลัง
แกะเลย แกะดีกว่าแล้วแกะให้ไปนะแกะ
ผม
แกะ พ่อแม่แกะ เวลาโคนแกะ
ไม่อยู่ในเวลา
เกี่ยวกันใส่ เสียงมันบอก
กินข้าวแลงครับ กินปลาเขา กินข้าวแลงไปครับ มากินนำกันเด้อ เราเปลี่ยนดู ส่วน บางเสียง มีเส้น ปลาที่เฮาตากเต็มมือเนาะพี่น้องเฮาก็เลยมาทอดยิงเขา ช่วงนี้กินยังไงกินเด้อพี่น้องนะ
อ๋อ คือว่า
ปลาแดกตอน นี่พี่น้อง ตอนปลาแดก เป๊ะๆ นี่ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้อง สำหรับผมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับแบบวิถีบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ง่ายกินง่าย นะครับ บ้านๆไม่ยากครับ มีแก้วมีผัก มีปลา ข้าวเหนียว แล้วพี่น้อง นะครับ อาหารบ้านนาเฮานะครับกินง่ายๆ ครับ เป็นไงครับ ก็เบิ่ง คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะครับช่วงนี้บ่ได้ออกไปไสนะครับเพราะว่ามัน โควิดเนาะพี่น้องมันก็เฮ็ดได้แต่เฮ็ดกับข้าว กินอยู่บ้านนะครับ มันมีกิจกรรมมีหยังข้างนอกก็เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนำนะครับ แล้วเราคลิปนี้ก็มีหลายครับพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ